เราว่านายแปลกๆนะมาวิน ไหนขอมาเช็คอาการหน่อยสิ จ้าเอ๋เอา
Still alive.
ยังไม่ตาย อีกไม่นานแหละ เชื่อได้เลยอีกไม่นาน อีกไม่นานเท่านั้น อีกไม่นานมันก็จะบินแล้ว โอ้ โอเค ผมอยากเอาคัมภีร์ ต้อง อย่างนี้นะ เวลาสักครู่ โอ้โอ้ย โอ้โอ้โห ทรมานสิมันแสบ มันเจ็บแสบปวดร้อน ไป งี้จะไปหารูปปั้น มาทางนี้ โอเค ทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ถูกห้องไหมวะ เออ ห้องนี้ เออ ไม่ได้จะเก็บ